ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ต่อพอหลักบุญนะครับสี่สิบครั้งชนะสามสิบเอ็ดแพ้เก้าครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุบลสก้องเกียรติครับ นายชิสนุพงศ์มุกดาหารสิบเก้าปีครับนักชกจาก
สุดเนี่ยเพชรพัชราก็ชนะคะแนนฉายตะวันบุรณามวยไทยครับ
หรือติดตามข่าวนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้โปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทอาจจะเข้าไลเตอร์ขอบคุณ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนบริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก บริษัท ธุรกิจห้าดาวนะครับธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิ จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เดิน
ครับสายหน้าพยายามโอ้ยบวกศอกครับ
เอาละครับอือหือแต่ว่าดูครับว่าสวมหัวใจ
โชะเดียวแตกเลยนะครับโอ้โหแต่ว่ามวย
ที่สามวันนี้ขอบคุณนะครับ ทางโตโยต้าเคมอเตอร์ครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาดมตาไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ออกมาเล่นเกมเลยนะครับเพชรพัชระเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับมีศอกสลับด้วยแล้วก็เบียดไปเรื่อยเอาละครับโดนเข้าไปหนักๆทำท่าจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับสิงห์อุบล ดูว่าต้องใคร
มาดูครับมาฝ่ายน้ำเงินยกที่แล้วมาบวกศอกแบบนั้นครับมาแล้วออกมาคุมเพราะฉะนั้นดูครับมาเพชรพัชระแกแข็งแกร่งอยู่แล้วครับโอ้โหดู มาอ้าวนี่ครับ มา
สิงห์อุบล
อือหือดูครับมา ตอนนี้ สิงห์อุบลครับมาผ่อนเกมเยอะไม่ได้ไม่ดีครับอย่าปล่อยให้เพชรพัชระได้ใจครับโอ้โหตอนนี้มาเอาแต่ว่าอย่าไปพลาดโดนของน้ำเงินอีกละกันครับแผลเก่าแผลเก่านี่น่ากลัวเลยครับโอ้โหดูยกสามอยู่ในช่วงปลายยกอือหือมามีขยี้ขยี้โอ้อาจารย์พงษ์พัฒน์มาเบรกเกมก่อนครับ อะไรครับฟันยางหรือเปล่าครับ มหาชนครับผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิ จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เวลาเดินทำนี่ก็ออกอาวุธได้ดีเลยนะครับสิงห์อุบล ทั้งแข้งทั้งเข่านะครับดูว่าแทงเจ็บๆแทงแหลมๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่นี่เพชรพัชระจะเดินขู่เลยมีหมัดแล้วก็ลูกเตะขาต่อยท้องต่อยหน้า ดูนะครับออกมาชกในเกมตั้งรับอีกแล้วนะครับทีมงานก็สั่งให้เดินอย่างเดียวนะครับให้มีศอกสลับไปด้วยไปรับไม่ได้เริ่มจะเดินเบียดเดินแทงทำได้นี่เสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับสิงห์อุบล แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ
อาวุธสวยเลยนะครับสิงห์อุบลครับ แต่ว่าจะต้องจะต้องลูกแข็งแรงหน่อยครับอ้าวล็อกในแหมตัวตัวก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่อย่าคอพับคออ่อนครับ โอ้อาวุธแกนี่ต้องบอกว่าร้ายกาจมากครับแต่ว่าพอโดนอาวุธแล้ว ออกลูกโคงเคงอะครับ อ่ะเพชรพัชระรอบวก อ่ะมีกำปั้นคอยขู่ไว้ครับสิงห์อุบลสิงห์อุบลอ้าวเข้าในเข้าในเข้าในครับเข้าในมาแต่แต่งแต่งตัวนานไปอะครับ
อือหืออ่ะรอช้าไม่ได้ครับเวลามันงวดลงไปเรื่อยๆครับนี่กลางยกสี่นะครับมา อ่ะโอ้โหแต่ว่าดูโอ้ยเอาอีกแล้วศอกอีกแล้วโอ้โหแต่ว่าอือหือ ถ้ามันยังจู่โจมไม่ถนัดแล้วครับฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุบลครับมาอาจารย์พงษ์พัฒน์มาแยกออกมาครับมากระแทกแยบดู ดูครับโอ้ยเป็นมวยฝีมือไปแล้วครับตอนนี้ไฟแดง
ดูว่าเลือกออกเลยนะครับจิ้มท้องจิ้มหน้าชกในเกมตั้งรับอยู่ที่ว่าสิงห์อุบลนะครับอย่างที่บอกเวลาเดินทำนี่ทำได้ดีนะครับลูกขวางโดนตั้งกำแพงเอาไว้ก็ยังตีไม่ถนัดแล้วครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยนะครับสิงห์อุบล ย้ำเข้าไปเริ่มจะเดินเริ่มจะเบียดทีมงานนะสั่งเดินโอ้โหแต่เข้าไปถึงไปซุกใต้รักแร้นะครับโดนกดหัวแทงหน้าเลยครับโอ้แข็งแรงเหลือเกินนะครับเพชรพัชระ
อาวุธมวยสวยมากครับรูปร่างก็ดีครับสิงห์อุบลครับ แต่ว่าต้องเพิ่มในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ เบียดไปเบียดมาครับตัวเล็กจับ แกจับแล้วแขนห้อยเลยครับ พยายามจะสู้อย่างเต็มที่ครับ แฟนมวยก็รอจะส่งกำลังใจให้ครับ แต่ว่าอาวุธมวยตอนนี้ ของสิงห์อุบลมันเนี่ยครับมันไม่ไม่มีมันไม่มีน้ำหนักอะครับ
แรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า สุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัทีละแอททีวีเก้าเก้าเก้ากาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยาฉีดหนึ่งล้านบาทเลยนะครับทีมงานนี่ก็สั่งให้ต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวนะครับให้แลกไปเลยนะครับบอกเป็นไงเป็นกันแล้วนะครับ สิงห์อุบลแต่ว่าถ้าเดินช้าก็จะแบบนี้แหละครับเพชรพัชระเขาคุมเกมแล้วเลือกออกเน้นๆนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งจะเป็นงานหนักเข้าในก็ล็อกเอาไว้ก่อนโอ้โหแล้วก็ล็อกแข็งแรงด้วยครับ
จังหวะล็อกนี่กดอยู่เลยครับ สิงห์อุบลครับยืมหัวใจของแปดแสนเล็กมาหน่อยครับวันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงที่มุมตีได้เอาละครับเริ่มเริ่มจะตีได้เริ่มจะตีได้เริ่มจะยกได้เหมือนกันครับ เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิครับต้องมีศอกสลับด้วยครับมาตีอย่างเดียวนี่ไม่รู้จะแซงได้หรือไม่ได้ครับ
โอ้โหอ่ะหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทครับนี่มาเขาบอกชกมวยไทยห้ายกก็รวยได้นะครับเดี๋ยวต้องดูครับนี่ถือว่าโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทกับโปรโมเตอร์คุณโอม เอ็ม บี เค ให้โอกาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับสิงห์อุบลทำได้ไหมหนึ่งล้านบาทไม่รวมค่าตัวนะครับหนึ่งล้านบาทไม่รวมค่าตัวโอ้โหแต่ว่าตอนนี้แหมมัดรัดไว้แน่นเหลือเกินครับเพชรพัชระ
เวลาทำได้นี่เสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับเดินเข้าไปเบียดเข้าไปศอกว่ายกที่สามนี่ศอกออกได้สวยๆนะครับยกที่สี่มาลืมศอกนะครับโดนฟัดเข้าไปทำท่าจะยุบจะย่นแล้วครับตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับของยกสุดท้ายพยายามจะเดินอยู่เพชรพัชระก็ไม่ประมาทแล้วเข้าในก็ล็อกเอาไว้ก่อน หมัดมวย
อาจารย์พงษ์พัฒน์ว่องไวครับรวบรวมใบให้คะแนนนะครับ ต้นๆนี่โอ้โหออกนำไปก่อนเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าช่วงหลังนี่แข็งแกร่งเหลือเกินไฟแดงเพชรพัชระ นี่ครับกรรมการชูมือให้ไฟแดงครับเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมวันนี้ชนะบอบช้ำพอสมควรนะครับแต่ว่าสนุกครับผู้ชนะของเราเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมพักคู่เดียว
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี